สวัสดีครับวันนี้ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการนะครับอันนี้ก็ได้ซ่อมงานให้ลูกค้านะครับ ยาดมนะครับวันนี้ซ่อมยาดมให้ลูกค้านะครับก็ไม่มีเวลานะครับช่วงนี้ไม่มีเวลา ติดเรื่องโควิดด้วยนะครับโควิดแล้วก็หลายๆด้าน ก็ไปดูแลกิจการรถแม็คโครสิบล้อนะครับ ตัวผมเองก็ไปดูแลกิจการรถสิบล้อแม็คโครนะครับ ลูกสาวก็ดูแลร้านนะครับแต่ตัวผมก็ยังซ่อม สั่งงานได้เหมือนเดิมซ่อมอะไรได้เหมือนเดิมนะครับ ท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาได้นะครับนี่นะครับ เรายังมีหน้าร้านนะครับมีหน้าร้านขายปกตินะครับ ท่านใดสนใจก็เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า เจ็ด สี่นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ สี่ สอง สี่ สอง นะครับ ท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาชมกันได้เลยนะครับร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการนะครับหมู่ หมู่บ้านพฤกษาสี่สิบเจ็ดนะครับ ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ที่ตั้งนะครับย้ายจากร้านเก่านะครับเข้ามาในบ้านอีกห่างหนึ่งกิโลเมตรนะครับไม่ไกลนะครับ เส้นทางเดียวกันนะครับเส้นทางเดียวกันนะครับแต่ขยับเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ก็ติดปัญหาเรื่องโควิดก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้เป็นบ้านของตัวเองนะครับ นี่นะครับ เป็นบ้านของตัวเองนะครับผมก็วางตู้วางอะไรปกติเลยนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูรอบๆนะครับ สินค้ามีหลายอย่างนะครับเข้ามาชมได้เลยนะครับ นี่นะครับ ทางร้านเรานะครับ สินค้ามี ทุกรูปแบบหลายอย่างเครื่องคำนวณเสียงฝาจอ อีแปะเข็มเสียบฝาจอ ลิ จานรีโมทจานต่อกลางจานวงเดือนฝาโทษฝาจอรุ่นโทรศัพท์ iPhone เครื่องคำนวณเสียงยาดมกล่องดำกล่องขาว นาฬิกา ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ มีครบนะครับมีครบนะครับ พวกสกิดก็มีนะครับพวกงานสกิดงาน ถ้วยน้ำชางานเล็กงานใหญ่มีหมดนะครับ อย่างไงก็ช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับเพื่อคลิปต่อๆไปผมก็ลง ก็ได้ดูคลิปกันใหม่ๆนะครับ โอเคนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สาม ห้า ศูนย์ ห้า สี่ เก้า เก้า ห้า นะครับ ยังไงก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับสอบถามได้นะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับ